สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถกัดถนนนะฮะของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถกัดถนนนะฮะนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยเป็นของ KOMATSU รุ่น GC 380F-2 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับนี่ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่กำลังตามหารถกัดถนนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ต้องการค่าตัวน่ารักน่ารักราคาย่อมเยาเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าค่าตัวของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านกลางเท่านั้นนะครับลูกค้าครับนี่ค่าตัวน่ารักมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูสภาพรอบคันของเขากันก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูในหัวเก๋งของเขานะแต่ว่าถ้าเกิดการขับ test แบบเป๊ะๆนะฮะแบบ 100% เนี่ยพูดตรงผมขับไม่เป็นนะครับลูกค้าครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่อยากลองหรือว่าอยากจะมา test ตัวจริงเนี่ยก็สามารถมาที่ร้านได้เลยพาคนขับมาลองมา test ที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันนะครับนี่นะฮะเริ่มจากยางก่อนเลยนะครับเบอร์ยางนะฮะเป็นเบอร์ยาง 1424 นะลูกค้าครับเหมือนรถเกรด 140H เลยนะครับมี6เส้นนะครับตัวนี้นะครับนี่ 14.0024 นะครับสายพานพับได้แบบนี้นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะKOMATSU นะครับตัวนี้นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะแผง control นะฮะมีด้านข้างทั้ง2ฝั่งเลยนะครับมีฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งซ้ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนมีด้านบนหัวเก๋งอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูฟันนะครับสภาพฟันก็ถือว่ามาสวยๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะฟันกัดถนนนะครับ ท่านใดที่อยากลองอยาก test มาได้เลยนะจ๊ะตัวนี้นะครับนี่KOMATSU นะครับนี่เป็นในส่วนของฝาเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวพามาดูตอนจบนะลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกับสภาพภายในกันก่อนนะครับนี่นะฮะด้านหลังนะครับถือว่ามาสวยนะตัวนี้นะครับสีขาวน่ารักหล่อมากๆเลยตัวนี้นะครับนี่นะฮะยาง6เส้นนะครับ นี่ control อีกฝั่งหนึ่งที่บอกนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะให้ดูฟันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนขึ้นไปด้านบนนะครับนี่ สวยๆนะครับพร้อมลุยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่สภาพ control นะครับถือว่าสวยนะสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันไอตัวหัวเก๋งที่นั่งของเขาเนี่ยนะฮะสามารถเลื่อนสไลด์ขึ้นลงได้ด้วยนะครับลูกค้าครับก็ถือว่าดีมากๆนะเผื่อวิสัยทัศน์มันกว้างไกลไม่พอเนี่ยก็สามารถสไลด์หัวเก๋งขึ้นลงได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับชึบ นะฮะ สภาพด้านบนเบาะนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะรถมาเพิ่งมานะลูกค้าครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบอะไรอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำการหุ้มให้ใหม่นะลูกค้านี่นะฮะเก็บความเรียบร้อยให้ก่อนส่งมอบให้นะครับด้านบนสวยนะครับนี่สายพานสวยนะครับ เดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็ง่ายๆนะลูกค้าครับตัวนี้นะครับนี่เดินหน้าผลักหน้าถอยหลังดึงลงหลังแค่นี้เลยนะครับนี่นะฮะขับใช้งานง่ายนะตัวนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันกับสภาพภายในหัวเก๋งของเขาเบื้องต้นนะลูกค้าครับเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องของเขาทั้งสองฝั่งกันแล้วก็เดี๋ยวดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะลูกค้าครับแล้วก็จะเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะและก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D 140 นั่นเองนะครับเหมือนกับพวกรถตักตัวใหญ่พวก WA 450 อะไรพวกนี้นะฮะจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวพาดูทีละฝั่งนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นสภาพในส่วนของฝั่งหัวฉีดของเขานะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับไปทีละฝั่งนะครับ นี่ โอเคนะครับไปเดินอ้อมไปดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับ 6D 140 นะครับเครื่องตัวเบลเลอร์เลยนะนี่โอเคอันนี้ฝั่งเทอร์โบนะครับ นะครับสภาพเครื่องทั้งสองฝั่งนะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพภายในหัวเก๋งนะครับแล้วก็เป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวรถกัดถนนนะครับKOMATSU GC380F-2 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบคร่าวๆนะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะระบบการใช้งานเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยมาครบหมดนะครับถ้าเกิดท่านใดที่อยากลองนะฮะก็สามารถมาลองที่ร้านได้เลยนะครับอยู่สมุทรสงครามพระราม2กม77ขาเข้ากรุงเทพนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาไม่แพงเลยตัวนี้นะฮะรถกัดถนนตัวนี้เนี่ยค่าตัวอยู่แค่ล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัวKOMATSU GC380F-2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ